สายน้ำคือชีวิต หลักสำคัญว่าต้องมีน้ำบริโภค น้ำใช้ น้ำเพื่อการเพาะปลูก เพราะว่าชีวิตอยู่ที่นั่น ถ้ามีน้ำคนอยู่ได้ ถ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้
พระราชดำรัสในรัชกาลที่เก้า ณ พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน
ผมเป็นเพียงพัฒนากรบ้านนอกคนหนึ่ง มีคำพูดอยู่ประโยคหนึ่งถามผมว่า
ถ้าคุณจะให้ทุกคนอนุรักษ์สายน้ำคูคลองอย่างยั่งยืน แล้วคุณรู้ได้อย่างไรว่าพวกเขามีทัศนคติอย่างไรกับสายน้ำของพวกเขา
สายน้ำคือชีวิต
แม่น้ำคูคลอง และรวมสิ่งมีชีวิตมากมาย
มีไว้ให้ใช้ ใช้ดื่มใช้กิน มีอยู่มากมาย
โดยการดูแลรักษาป่า ต้นไม้ ดูแลสายน้ำให้สะอาด
เราก็เปรียบเหมือนสายน้ำต่อให้เจอทางตันเท่าไหร่ชีวิตคนเราก็ต้องสู้ต่อไป
หาอาหารน่ะ แล้วใกล้ถึงแล้ว แหล่งน้ำอีกไม่ไกล
ตอนนี้ผมพบคำตอบแล้วว่า สายน้ำของผมคืออะไร สายน้ำคือชีวิต หลักสำคัญว่าต้องมีน้ำบริโภค น้ำใช้ น้ำเพื่อการเพาะปลูก เพราะว่าชีวิตอยู่ที่นั่น ถ้ามีน้ำคนอยู่ได้ ถ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ ถึงเวลาแล้วที่พวกคุณต้องตัดสินใจ คุณจะเลือกเป็นสายน้ำที่ไหลไปเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิต หรือจะเป็นสายน้ำที่วกวนอยู่กับที่ โดยไม่ก่อเกิดประโยชน์อะไร
ถ้าคิดถึงสายน้ำจะคิดถึงความร่มเย็น และสายน้ำก็คือสิ่งหล่อเลี้ยงชีวิต
สายน้ำก็คือการให้ชีวิตนะครับ ไม่ว่าที่ไหนที่มีสายน้ำนะครับ ก็จะมีความมีชีวิตเกิดขึ้นนะครับ
River is the wonderful thing of human life.
เพราะทุกชีวิตต้องพึ่งพาอาศัยแม่น้ำ